ใหญ่ <laughs> เตรียมใส่บาตรพุ่นน่ะบัวบัวผันเบ้ยแนวกินแหม อ่อมหอย
แกงยอดข้าว
แกงยอดพร้าว
แกงหน่อไม้
ทอดไก่โหหมกหยังนี่
หมกสามสั้นใส่หมู
หมูสามชั้นป๊าดบักเขียเขี้ยบาดนี่ยาย
ใส่หยวก
คุณน่ะงามกะงาม
เออเออขอจัดการเนี่ย้
เอ ยบักเขียเขี้ยงามกะงาม
อาจารย์นึงสิหนู
อืม
อันนั้นอ้อมหยังนั่น
อันนี้ไปไว้ของบอมจักถุง
อ้อมหมูคืออ้อมหมู
แกงหน่อไม้สดใส่เห็ดไข่น้อย
นั่นแหม
นั่นแหละ
แกงหน่อไม้สด
ด้วยเอ้ยคือเป็นตาแซ่บแท้พุ่นน่ะผักพี่น้องเออ
แกงหน่อไม้สด
เออ หากินน้ำตู้ <laughs> หากินน้ำตู้เย็นจ้ะของยายกินก็มีอยู่ พุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ยผักบัดนี้ ผักผักคือมีหลายชนิดแท้บัดนี้
นี่ไงบักอือหน่อยผู้ใดมากบักอือหน่อย
เฮ้อบักอื้อน้อยก็มี พุ่นน่ะผักดอกผักหิน ปาดมีแต่แนวเป็นตาแซ่บมาเด้อพี่น้องอยู่ตลาดบ้านดินทรายอ่อนเฮานี่ล่ะ อาหารเยอะแยะเลยมื้อนี้